ยินดีต้อนรับสู่ถิ่นฐานย่านเดิม สถาบันหลักที่สำคัญทางด้านการศึกษาที่ยิ่งใหญ่โอฬารตระการตา ซึ่งยังคงฉายฉานความยิ่งใหญ่ เกียรติประวัติอันเกรียงไกร ล่วงกาลผ่านสมัยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ หกสิบ ปีศรีอยุธยา
เป็นโครงการเกี่ยวกับเอ่อเราจะจัดทำ เอ็ม วี แล้วก็จะทำเอ่อเพลงเพื่อที่ให้แบบนักเรียนม สี่ ปีต่อๆไปที่ได้มาเรียนเนื้อหานี้หรือว่า หรือว่านักนักเรียนที่ได้มาเรียนเนื้อหานี้ครับได้จดจำเอ่อเนื้อหานี้ได้ยิ่งขึ้น
ครับแล้วเพลงเนี่ยรู้สึกว่าเราก็มีตัวอย่างด้วยเนาะงั้นวันนี้เราก็จะจบรายการกันไปกับเพลงนี้ครับ
ครับ
เพลงที่ชื่อว่าเพลงแรกเลย
เพลงแรกอาบาคาดาโซครับ
อาบาคาดาโซ รับชมและรับฟังได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
เดคาเฮกโตกิโลเมกาจิกาเทราเพตาเอกซา Deksri เซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคเฟมอัตโตขึ้นบนเป็นหนึ่งสองสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแต่แต่ถ้าลงล่างติดลบจะได้มาโซโซ
S O L V E N soul. Do you love soul?
No.
Do you love soul?
No.
S O L V E is him. Do you love him?
No, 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 no.
Do you love him?
Oh, no.
Bring bring you need ในฟิสิกส์มันดังโซเราจะได้ไม่ get zero เราจะเรียนฟิสิกส์เอาโร Bring bring this song มาหนึ่งท่องฟิสิกส์ yeah
เราจะได้ไม่เก็ตซีโร่เรา ฟิสิกเอาโล ฟิสิกส์ไม่ตกเราจะได้หก
คูณเก้าคูณเก้าหารไม่เธอโซ
เดคาเฮกโตกิโลเมกาจิกาเทราเพตาเอกซา Deksri เซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคเฟมอัตโตขึ้นบนเป็นหนึ่งสองสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแต่แต่ถ้าลงล่างติดลบจะได้มาโซโซ
S O L V E N soul.
สวัสดีครับ พบ กับรายการสถานีจิตอาสาออนไลน์
Do you love soul? Do you love soul?
เพลงที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอาบาคาดาโซ และตอนนี้เราได้อยู่กับ ประธานโครงการ เชิญแนะนำชื่อด้วยครับผม
ครับชื่อเปิ้ลครับประธานโครงการเอ่อ Education We Can ของม สี่ทับหนึ่งครับ
ชื่อบีมครับ เป็นรองประธานโครงการครับ
ชื่อเจครับเป็นรองประธานโครงการเหมือนกัน
ชื่อกายนะครับ เป็นฝ่ายดำเนินการผลิตครับ
ก่อนอื่นนะครับเราขอถามที่มาของโครงการนี้นะครับผม
ครับอย่างเนื้อหาม สี่อย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรต่างๆมันก็จะ ค่อนค่อนข้างยากกว่าช่วงตอนมต้นเยอะก็เลยแบบบางทีเด็กบางคนอาจจะปรับตัวเข้ากับเอ่อตอนมปลายยังไม่ค่อยได้เนื้อหามันต้องจำเยอะครับไอตัวเพลงอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการจำได้มากขึ้น
อ๋อ
ครับ
อืมครับ เมื่อกี้ น่าจะเป็น หลักการเหตุผลมากกว่า แต่ ขอทราบที่มาจริงๆได้เปล่า
คือที่มาจริงๆก็แรงบันดาลใจก็มาจากที่อาจารย์รัชนีเขาบอกว่าให้ลองไปคิดค้นโครงการดูมาว่าอยากอยากลองทำโครงการไหม
อืม
ก็คือพอดีห้องเราก็สนใจพอดีตอนแรกคือที่ห้องเราคิดห้องเราจะคิดเป็นทำโครงการแบบสอนน้องอะครับโดย
โดย
โดยสอนตัวต่อตัวแบบจัดเป็นห้องตามหลังเลิกเรียนแต่เราคิดว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันก็สามารถสอนได้เพียงรุ่นเดียวได้เพียงครั้งเดียว
อืม
แต่ว่าถ้าสอนแบบนี้คือเราสามเราสามารถเอาเทปเนี้ยไปเปิดให้น้องดูได้หลายรุ่น
อ๋อใช่
ถ้าสามารถเปิดให้คนที่เรียนเนื้อหาเรื่องนี้ได้หลายๆรุ่นได้หลายๆคนนะครับ มันจะเป็นการขยายวงกว้างที่ดีกว่า
อืม
ครับ แล้วก็เอ่อตอนแรกก็พอดีพี่เจเขาก็แต่งเพลงไว้แล้วด้วย คือตอนแรกเขาแต่งเล่นๆ แล้วก็พวกเราก็แบบเออนึกสนุกถ่าย เอ็ม วี ล้อเลียนเพลงอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งของโครงการเนี้ยครับ
อ๋อครับ ครับแล้วกระแสตอบรับที่กลับมาเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับก็มีทั้งคติชมผ่านทางแบบปากต่อปากแล้วก็ผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะครับว่าแบบเอ่อโครงการโอเคนะเอ่อมีข้อเสียข้อดีอะไรตรงเนี้ยครับก็มีบ้าง
แล้วจะมีโครงการต่อยอดในอนาคตหรือเปล่ามีโครงการอะไรไว้ไหม
ก็อาจจะมีครับ ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้ทำอีกก็อาจจะทำเป็นหนังสั้นสอนชีวิตนะครับในช่วงม ห้าก็ถ้าได้มีโอกาสที่จะได้ทำอีก
อ๋อโอเค เอาละเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า คือ คำถามนี้ต้องถามแน่ๆว่า ในความคิดของทุกคนเนี่ย คำว่าจิตอาสามันแปลว่าอะไร
ครับ
อาจารย์บีมพูดก็ได้
ก็จิตอาสาในความคิดผมนะครับมันก็คือประมาณว่าจิตที่เป็นกุศลนะครับจิตที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือถ้าเกิดแบบว่ามา ในมองมุมมองของงานของเราคือ Education We Can นะครับเราก็แบบว่ามีจิตอาสาที่จะสอนน้องแบบมีจิตอาสาที่แบบว่าจะเผยแพร่ความรู้เนี่ย เรามีจิตอาสาที่บอกว่าเหมือนเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยครับคือแค่มีจิตอาสาเนี่ยแต่มันก็จะสะท้อนออกมาการกระทำต่างๆ ถ้าเรามีจิตอาสาแล้วก็เราในใจของเราเนี่ยก็มีจิตอาสาที่จะสอนน้องเราเลยแสดงออกมาเป็น เอ็ม วี ของเพลงเนี้ยครับ
แล้วมีที่เท่าที่พี่ได้ยินมานะว่ามันมีเพลงอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงคุณลำไยเนี่ย
ครับ
พี่อยากรู้ว่ามันคืออะไรมันเกี่ยวอะไรบ้าง
อ๋อเพลงคุณลำไยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเอ่อ Toward Toward Love ครับของวิชาภาษาอังกฤษคือเราเอาเพลงที่เอ่ออาจารย์ เกรียงไกรที่เขาแต่งไว้อะครับ เรามา คือเขาแต่งไว้แต่เนื้อร้องแล้วคือเราก็ขออนุญาตเข้ามาเอ่อสานต่อเลยการทำ เอ็ม วี เพิ่มแล้วก็เอ่อเป็นร้องเสียงเลย ครับ
แต่เสียดายเวลาจังเลย คือเวลาเราหมดลงอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราจะจากไปด้วยบทเพลงบุญลำไย และ ที่นี่ รายการสถานีจิตอาสาออนไลน์ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ
ถามจริงๆอ่ะ break up with me ทำไมอ่ะเลิกกันไปใช่ว่าจะเป็นปัญหา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเลือกใช้ verb อะไรอ่ะ
Give up แปลว่าล้มเลิก ยอมแพ้ไปเถอะ ยอมแพ้ฉันไปอ่ะ
Take up something นั่นไง คือเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็ดี
Get along with someone ไง ขีดเส้นใต้ไว้เข้ากันได้ดีอ่ะ
หรือให้ put up with you เธอเลือกชัวร์ๆละค่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่รู้ดีอย่างฉัน ทั่ววัดที่วัดวับนี้ ใครๆเขาก็รู้กัน เปลี่ยนกันใช้ทุกวันนำคำพูดให้ทันสมัย
ถามจริงๆอ่ะ break up with me ทำไมอ่ะเลิกกันไป ใช่ว่าจะเป็นปัญหา ฉันอยากรู้อู้อู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั่นนะจะเลือกใช้ verb อะไรอ่ะ
ถามจริงๆ break up with me ทำไมอะ เลิกกันไป ใช่ว่าจะเป็นปัญหา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั่นนะจะเลือกใช้ verb อะไร อะ
Give up แปลว่า